เราเนี่ยพยายามนะหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ แล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ จะขอดุนยาขอไปพี่น้อง อัลลอฮ์เห็นว่าโอ้โหอันนี้ขอหนักเหลือเกินขอดุนยาอัลลอฮ์ก็ยังไม่ให้แต่อัลลอฮ์ให้อย่างอื่นรู้ไหม เราเนี่ยขออย่างหนึ่งอัลลอฮ์จะดูดิเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าบ่าวของฉันคนนี้อัลลอฮ์เขาขอต่อฉันเหลือเกิน บ่าวคนนี้นะขอต่อข้าเหลือเกินขอมาหลายปีแล้วอัลลอฮ์จะไม่เมตตาเลยเหรออัลลอฮ์เมตตาแต่บางทีอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ริสกี แต่อัลลอฮ์ให้สุขภาพอัลลอฮ์ให้อะไรอะไรต่างๆขอมา20 ปีพอไปถึงวันกิยามะห์ปั๊บ ไอ้คนนี้มันขอต่อฉันมา20 ปีเอาสวรรค์ไปเถอะ มันคุ้มเพราะฉะนั้นขอต่ออัลลอฮ์เนี่ยขอเถอะพี่น้องขอให้เยอะ ใครขอยิ่งเยอะเท่าไรอัลลอฮ์ยิ่งชอบ ขอให้เยอะขอให้ได้เข้าสวรรค์ขอทุกวันขอตลอดเวลาแต่ว่าอย่าขอละเอียดมากนะ อย่าอัลลอฮ์ขอให้ได้เข้าสวรรค์ นะขอให้มีอะไรนะเอาสวรรค์อยู่ทางซ้ายมือนะอยู่ทางทิศตะวันออกนะแล้วก็มีบ้านตรงนั้นเป็นใครอะไรต่างๆอันนั้นไม่ต้องขอละเอียดหรอก ขอให้ได้เข้าสวรรค์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอให้ได้รับความโปรดปรานเยอะๆอัลฮัมดุลิลลาห์เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเราไม่ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เลย เราขออะไรก็ตามแต่จำไว้นะขอสมมติขอมา3 เดือนขอความเมตตาอยากจะให้อัลลอฮ์ให้ธุรกิจดีอยากจะให้อัลลอฮ์ให้หายป่วยอยากจะให้อัลลอฮ์ให้ลูกดีขึ้นอยากจะให้อัลลอฮ์ให้สามีเป็นคนที่อัลลอฮ์เปิดใจสามีด้วยแต่ สามีเป็นคนไม่ดีเลยขอมาสักครึ่งปีถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้แล้วเนี่ยพี่น้องทำยังไงต่อ อุลามะเขาแนะนำว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ตรงนั้นขออย่างอื่นซะเพราะในขณะที่ ท่านอยู่ในการขอเนี่ยอัลลอฮ์โปรดปรานอัลลอฮ์เมตตาท่าน ในเมื่อขอดุนยาไม่ได้ขอ อาคิเราะห์สิ ในเมื่อขอเนี่ยยาอัลลอฮ์ลูกมันไม่ดีเลย ขอตอนนี้ยังไม่ได้ขออย่างอื่นได้ไหมยาอัลลอฮ์ในเมื่อลูกเป็นอย่างนี้แล้ว ยาอัลลอฮ์ให้ฉันได้หลานที่ดี ขอไปอนาคตข้างหน้าหรือขอโลกอาคิเราะห์ก็ได้ขอดุนยามาได้ยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันได้เข้าสวรรค์ด้วยเถอะยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ฉันรักนบีเหลือเกินฉันอยากจะอยู่ในสวรรค์กับท่านนบียาอัลลอฮ์ขอเลือกอาคิเราะห์เลยเพราะในขณะที่ท่านขอดุอามา2 ปีเนี่ยท่านอยู่ในความโปรดปรานอยู่ในความรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว